ก่อต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องท็อกซิครับเคท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับสมดุลมุราดกันนะครับผม,มคือแบบเชีย่ยมม่งสกินเอ็กตรีมที่ได้มาไม่ยั้งคุ้มเลยตอนนี้นะครับจากเมื่อก่อนนี่แบบกู่ได้มาทำไมเชีย่ยเไปเล่นนึกก็เล่นไม่ออกนะครับก็วันนี้เจมปรับสมดุลมาใหม่นะครับผมก็จะมีอะไรบ้างอันนี้คือริฟนะครับผมสกิลติดตัวเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรมากมาครับผม ก็เก็บสเตตซียนแชร์ตีดิเมชั้นแสและนะครับอันนี้คือสกิลที่บัฟครับผมสกิลนึ่งนะครับคือมูร์ลานเนี่ยจะพุ่งไปข้างหน้าเมืาก่อนจะพุ่งเนี่ยมันจะเก็บสเตตไม่ได้แต่ว่าแต่เนี่ยพุ่งก็เก็บสเตตได้ครับผมแล้วก็บัฟดาเมจน,นิดๆหน่อยๆแล้วก็ลด 4D แล้วก็ลดการใช้มานานะครับอืมแล้วก็สกิลปรับสมดุลน,นะครับอันต่อไปเป็นสกิลสองนะครับผมก็สกิลที่สองนะครับจะเป็นไทม์ circl ์น,นะครับผมก็ อันนี้จะโดนบัฟนะครับผมเนื่องจากการปรับสมดุลน,นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราวางวงสองของมูรานเนี่ยเวลาใครไปโดนคอมเนี่ยมันจะติดสโลใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วก็มันจะติดเจาะเกาะนะครับซึ่งแม่งแรงมากเลยสกิลสองมูรานเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้นะครับเกมได้ปรับมันนะครับใครที่อยู่ในวงเนี่ยไม่ต้องโดนก่อนะครับไปวางวงใส่เขาเนี่ยจะติดสโล90%์หนึ่งวินะครับแล้วก็ไม่มีเจาะเกาะเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะซึ่งก็ตรงนี้ มว่ามันทำดาเมจมันไปก่อนไม่ได้แต่ก็สามารถกดลบสกิลได้นิดๆหน่อยๆทำดาเมจ6700อะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับสกิล2ปรับมาใหม่ของตามซึกเนาะแล้วก็มาถึงอันสุดท้ายนะครับผม Dimension Slash นะครับผมก็มุรารเนี่ยโจมตีต่อเนื่อง5ครั้งนี่คือเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือเนี่ยจะมีโบนัส AD ดีไม่ด้วยนะครับอันนี้ผมลืมพูดไปสกิล2กับสกิล2มีโบนัส AD ดีไม่ด้วยนะครับแล้วก็อันติเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราใช้ไปเนี่ยไอชิมันเคยเชิญวะ แล้วคนยืนเยอะๆนะ่ะมันจะลดดาเมจเป็นเจนะครับแต่ตอนนี้อ่ะมันลดแค่40%นะครับผมแล้วก็ดาเมจบัฟนะครับจากวีดสามเมื่อก่อน225กลายเป็น400นะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่แรงมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะแรงแบบโอ้โหสับแครี่ทีนึงแม่งหายอะ่นะท่านผู้ชมชม่างแรงจริงถึงมันจะไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนที่ขายเป็นคูปองอันติเป็นคอนแสจริงก็เถิดแต่ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับนะ,ะโอเคท่านผู้ชมมา เล่นเกมมาแล้วทีมผมมีใครบ้างเนี่ยมีทอนซานิเทรลแล้วก็น้องหนุยยูอินะครับฝั่งนู้นอ่าเป็นนุยริทนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเล่นม,มาที่บัฟฟ้าก่อนเลยานะครับสกิลหนึ่งร้อยแลับผมสกิลหนึ่งนะคือไม่เก็บสเต็ปง่ายครับผมตอนนั้นเกมเนนะี่ยพอดาเมจพอฟันครบสเต็ปเขาแค,ค่ไอ้้เหียอะไรกูจะพูดแหละเวลาครบสี่สเต็ปนนะ่ะดาเมจมันจะแรงขึ้นนะครับผมของของมุราเนาะคนเล่นมุราเขาจะรู้กันดีนะครับผม พอดีเขบซีครั้งน่ะดาเมจแม่งแรงขึ้นนะครับผมก็คือมันตอนนี้ต้นเกมมันก็สองสี่สี่นะผมดาเมจเลนบนกูแม่งใส่กันเล่าขายแล้วน่ะยุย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 แม่งเดินไปเติมแล้วน่ะแต่เรื่องหนึ่งยุยแป็นนึ่งกูแม่งไม่มีอหรตีใช่ไหมต้นเกมใจเย็นๆกันหน่อยดิพี่ชายต้นเกมผมยังเบาอ่ะน้องเออน้อยเช่นเดี๋ยวรอเวลสี่ก่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวรอเวลสี่ก่อน โอเคกูเอสี่แล้วมาเอ้ยสันนิษมันเชื่อเอาของในดิน้องลาวเลเยอร์ม่นเอาอะไรอยู่ไอชี้ม่นเอามาังกรเล็กอยู่เฮ้ยชี้ม่นเวรเลสมากลางเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามันเอยเอ้ยอย่ามันลงมันนะเว้ยมันต้นเกมสู้สู้เวรเลสไม่ได้ไอ,อชี้มันกดฟุติดไปก่อนเฮ้ออยชีามา้มันเมื่อกี้ถ้าเวรเลสมากูตายแนะนะ่ะกูตายได้เลยนะสันนิษผมว่าเวรเลสมันขึ้นมาเติมบนชัว่วน้ำหยดหนั่นไงมันไปบนแล้วนะไอชี้มันโอ้น้องยุยกู จะยัยนต้องชายกำลังวิ่งไปเติมขอเก็บเลือดก,กลางก่อนถอยก่อนถอยก่อนไหววะนะ่ะไอชีอแม่งเอาแทงกูตายแล้วนะ่ะเดี๋ยวขอเก็บสเต็ปก่อนหนึ่งสองพุง่งเฮ้ยเวเลสชีแม่งพุ่งดินหินโอ้เชี่ยแม่งเมื่อกี้ทำใไ้พุ่งดินหินนี่มึงโดนกูแล้วเวเลสโดนกูแล้วใช่ชี่แม่งพุ่งผมพุ่งดินหินด้วยนะเพื่อนๆเห็นใช่ปะเมื่อกี้ไ,ไดดอเชียช่ยโคตรบันเลย โอ้โหโอยใช่ไหมหลอนตันตีหายโอ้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 ใจเย็นนะใจเย็นนะติดฟิวส์สองใจเย็นนะโอ้ยช่ไหมเอาแล้วทอนเก็บดะบบสคิวเนี่ยมังกรได้มังกรได้สนิทเนี่ยได้เนี่ยนี่นะบอกแล้วสกิลสองหลบสกิลเนี่ยเมื่อกี้หลบสกิลอยู่ไอ้ท่าผ่าถาวมังกรแม่งหลบหลบหลบไงไม่เดินยกไม่เดินยกจริงๆเดี๋ยวไปฟาร์มต่อดีกว่า ใช่เลยล่างอ่ะสันนิดโอ้ยเน็ตกูโอ้โอ้โอ้เฮ้ยแม่งอ้าเ้เน็ตหลอนกาวแล้วโอ้เน็ตทูหายโ,โหย้ยนี่ 5G นะั้นโอ้อมลังเลยหายไปครึ่งเลยนะเกินพุยมุยแม่งสุก,ก้าแม่งนักดันเลยนี่วะช่ไหายสันนิดกูแม่งไปเติมนิดเดียวแม่งหายเลยเฮ้ยเวลิตเวลิตทูลิงกางอ่ะอยุ้ยขอเลื่อนได้ยุ้ยนะ อ้าวเอาไปไหนแล้ววะโอเคไม่มีในป่าใช่ไหมฟาร์มต่อดีกว่าเลนล่างเอ้ใช่ไหมเลนบนแม่งไฟกันหนึ่งละสวยได้แม่กงก้าวตัวหนึง่งเดี๋ยวโบกี้สเปียร์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวโซลิเวอร์เดี๋ยวค่อยออกหลังไอ้โบกี้สเปียร์ you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man, you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they block your vision but no you can't listen that shit is all fiction cause you hold the power you're as never long as you're dreaming gonna make it. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Oh will you fucking fight back? Fight back You ain't ever ever gonna break it You can never beat him and They're better than you face it Thinking that they're giving them You're not thinking straight kid No they don't give a damn You got what I'm saying I'm not fucking playing Don't give it to you straight man There's too many others And you're not that great man Stop what you're saying Stop what you're making Everybody here knows That you're just faking Nah I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these fucking thumbs that you're not what I need anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor ass haters With your heads in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth Before I do more speak out It's about to hit Never gonna make there's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?